สวัสดีค่ะ เราจะไปไหนกันคะ ไปตามค่ะ เพื่อนๆของเราค่ะทุกคน ค่ะเราถึงแล้วนะคะ โอ้หนัก ได้ไหม ไป นี่เรายกนี่นะคะ อ้าว มันมีสองฝั่งเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ มันมีตรงนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อู้แม่ไปเอ้ยทำไมมันอย่างเงี้ย แมส
ปกติอ๋อ
<laughs> อะไรสำหรับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
นี่นะคะ
ไม่เคยเลี้ยวเข้าซอยนี้เลย
เออแต่ว่าไม่ตอนนี้เราอยู่ที่
มอเก่า
อุ้ยสโมสรคณะเทคโนโลยี
อ๋อที่เดโร เก้นี่เหรอ ตายแล้ว
ดูป้ายสิ
ดูป้ายนะคะ เก่าแก่มากเลยเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขลังนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ สวัสดีค่ะ จะไปกินข้าวนะคะ อารมณ์เหมือนไปเที่ยวป่าเลยผูกไว้อย่างนี้ ซ้อมไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อน
ซ้อมแบบเดียว
<gasps> นี่มันหน้าอะไรกันเนี่ยวะหน้าไข่ โอ้ไม่ไข่
ตอนแรกเขาก็แบบ
ขาอย่างยาวเลย
พันอะไรอ่ะ
เขาให้กินยังไงไม่เพื่อน อุ้ยเกือบตก <laughs> พอแล้วพอแล้วเหลือแค่นี้เอง
เกือบลงทอง นั่นเอาแล้วเอาแล้ว
มันมองแต่ของกิน
<laughs>
มองหน้านี่ มองหน้านี่
หลายอยู่เลย หลาย
คนละครึ่งนะ พอแล้วนะหมดแล้วนะ
เออตัวใหญ่กว่าคน
ทำงานวิจัย
อย่างตรงนี้
อาจารย์เขาก็มาทำงานวิจัยเราดูแลตรง อันนี้เป็น เทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยเป็นเทคโนโล
เอออุโมงค์น่าจะอยู่ ตรงนั้นน่ะไอ ฝั่งข้ามไปที่นู่น
ใต้ดิน
ใช่ใช่
ไม่คือเนี่ยเขามาเรียนกันตึกนี้กันเว้ย
นี่นะคะ
คือวาสนาอยากไปเรียนตึกนี้อ่ะ
ขอค่าตัวด้วยนะคะใครถ่ายติดไป
เดี๋ยวเราจะไปเบอร์ทีหลังค่ะ
ได้รูปเลยเหรอเผื่อได้แฟนเป็นสัตวแพทย์
อยากไปเรียนหรอ
จะได้ทำป้ายคณะเขาพังนะ เกือบเป็น
นี่นะคะโฉมหน้า
อุ้ยดูดิอยากสักหอยอีกแล้ว
อุ้ยเป็นไรอ่ะ
อุ้ยเลือดออกเลย
นี่ค่ะเรากำลังจะไป ขึ้นชั้นบนไปเก็บของนะคะ
อ๋อไม่ สามคูณ อ๋อ 0.5มันปรับได้
ฮะ ว้าว ถ้วยรางวัลที่เคยได้นะคะ อันนี้โยนะคะ <laughs> อันนี้แจ่มนะคะ
I'm going to reveal the place in my room.
อ่ะฮะ ว้า
Oh my god!
ว เฮ้ยอะไร เอาเขา เจิญ
It's the best scenery.
ค่ะ เฮ้ย <laughs> ไม่เอาค่ะเราไปก่อนนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ไป ไปไป ไปกันค่ะ โอ้โห อาจารย์จะให้เราทำอะไรคะ เอานี่มันคืออะไร
ของพวกเราหมดแหละคนสมัยก่อน
โอ้ยหนูรู้สึกว่าหายใจไม่ทัน
โอ้ย
มา
หมอหลอกว่าบอกต่อ
ไหนไม่เห็นหมอสักตัว
เอาเดินไปฝั่งโน้น
อะไรฮะ
ศาสตร์หรือศาสตร์
ศาสตร์
ขึ้นต้นด้วยสัตว์ลงท้ายด้วยสัตว์ ขึ้นต้นด้วยสัตว์
ศาสตร์หรือศาสตร์
ศาสตร์ลงท้ายด้วยศาสตร์
ลงท้ายด้วยสัตว์
สัตวศาสตร์ไม่อะไรอ่ะคิดไม่ออก
ราชา
ใช่ครับ
เออช้าง ที่เกาะล้านอ่ะ มันเป็นเขาอ่ะแล้วก็แบบชันชิบหาย เข้ามอไซค์ค่ะเข้า คนละสอง อะไร ที่ใครจ่ายให้ อะไรเอาให้ที่โรงเรียนอ่ะใครจะ มีคนก็บุญเท่าไหร่ที่มา
อ๋อนี่
อืม
อุ้ยไข่มันตรงนี้ตัวนี้ ไข่นกกระทา
เฮ้ยไข่อะ เฮ้ยนี่ไข่ของน้องนะคะ
เออ เขาบอกว่านกกระทาเป็นสัตว์ที่กระดูกน้อยมากเลย
สวัสดีค่ะ เราขนของเสร็จไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เรากำลังกลับไปเอาอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่คือไม่ใช่ของเรา ไป กำลังกลับม ใหม่ค่ะ
เราไม่ได้ไข่นกกระทาเลยค่ะ
นั่นแหละครับ
เขาต้มเรา
ตรงแล้ว
อันนี้คือเราไปไหน